بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبي كريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจงประสบแด่ท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของ Unity Channel อยู่ในวันนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ทรงให้ผมและท่านทั้งหลายยังมีชีวิตอยู่ถึงวันนี้ที่เราได้นำเนินกิจการทางศาสนาเพื่อรับใช้พระผู้เป็นเจ้าบนหน้าพื้นดินนี้ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าที่เราต้องขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าเป็นอย่างยิ่งนั้น อันเนื่องมาจากว่าเราได้รับการความกรุณาจากประธานคณะกรรมการบริหารช่องทีวี Unity Channel ในวันนี้ก็คือท่านธนพัฒน์ตันเจริญ ผู้ให้ความกรุณาในการที่จะให้พวกเราพี่น้องมุสลิมในประเทศไทยได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเพิ่มเติมดังนั้นถือเป็นความกรุณาเป็นถึงที่สุดที่เราได้รับโอกาสทางช่องทีวีในครั้งนี้ ผมนายสุขยานยีริมประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพัทลุง ผู้แทนผู้รับอนุญาตโรงเรียนอิสลามศาสตร์มูลนิธิจังหวัดพัทลุง ขอเชิญชวนพรรคพวกพี่น้องในประเทศไทยโดยเฉพาะโดยเฉพาะพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เป็นอดีตศิษย์เก่าพอเนาะเช่นว่าพอเนาะดาลอพอเนาะบุญมาเดพอเนาะโตยงและพอเนาะอื่นๆที่เคยเรียนกีตาบกันมาสมัยก่อน วันนี้ขอเรียนกับพรรคพวกทั้งหลายว่าเรามีโอกาสที่จะได้มาฟื้นฟูแลกเปลี่ยนความคิด เกี่ยวกับ อิบารัตเกี่ยวกับสำนวนเกี่ยวกับต่างๆในหนังสือ นะครับดังนั้นซึ่งมีแนวคิดผมเองมีแนวคิดว่า ช่องนี้เป็นช่องหนึ่งที่เราในฐานะ พวกศิษย์เก่าปอเนาะมีโอกาสที่จะได้ร่วมกันคิดก่อตัวในการที่จะ สร้างเสริมพลังร่วมกันในการที่จะ ดำเนินกิจการ เกี่ยวกับเรื่องศาสนานะครับในบ้านเราเพื่อให้พี่น้อง ที่ยังไม่เข้าใจในบางเรื่อง ได้เข้าใจในสิ่งที่เขากำลังไม่เข้าใจอยู่นั้น ดังนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่า เออมันเป็นโอกาสดีสำหรับพวกเรา แนวคิดในการที่จะออกรายการทางช่องทีวี Unity Channel ในวันนี้ ก็คือว่าเราจะสอนกีตาบเป็นเล่มๆหมายถึงเช่นว่าเราจะสอนกีตาบ ตัฟซีรจาลาลัย หรือบุคอรีหรือหนังสืออื่นๆโดยวันละสัปดาห์ละวันละสองชั่วโมงและก็สัปดาห์ละหกวัน ดังนั้นพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน หรือพี่น้องที่อยู่ในห้องส่งก็สามารถที่จะเรียนกีตาบเหมือนกับนั่งเรียนกีตาบสมัยก่อนที่เราเคยอยู่ปอนอกด้วยกัน นี่คือเป็นวิธี การ และ อีกแนวทางหนึ่งนะครับในการที่เราจะมา เรียนหนังสือกันได้ นั้นขอเชิญชวนและบอกต่อกับพรรคพวกเพื่อนฝูง คนที่เคยเรียนปอนอและพี่น้องทั่วไปนะครับว่า ช่อง ทีวี Unity Channel ของเรานะครับจะออกอากาศเกี่ยวกับเรื่องศาสนาในเร็วในเร็วๆนี้นะครับในวันและเวลานั้นจะแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบต่อไป ขอเรียนกับท่านทั้งหลายและพรรคพวกว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เรา ไม่เคยมีโอกาสนะครับในการที่จะแสดงความคิดเห็นและบอกความจริงเกี่ยวกับเรื่องต่างๆในการปฏิบัติประจำวันนะครับของพี่น้อง อันเมื่อมีโอกาสอย่างนี้แล้ว ขอเชิญชวนนะครับพรรคพวกพี่น้องนะทุกท่านตลอดจนนักเรียนนักศึกษา ในการที่จะ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและเรียนนะครับหนังสือผ่านผ่านผ่านกีตาบนะครับคำต่อคำ โดยที่เราไม่ได้ อ่านไปนอกเหนือที่มีอยู่ในหนังสือซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่า น่าจะเป็นผลดีอีกแนวทางหนึ่งที่พวกเรา ช่วยกันนะครับณวันนี้แม้ว่าเราจะมีโอกาสในการที่จะแสดงความคิดเห็นและเรียนหนังสือผ่านสดผ่านทางทีวีแล้วเนี่ย เราทางช่องทีวีนะครับก็ยัง ขาด แรงใจนะครับกำลังใจจากท่านพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน จริงๆแล้วเนี่ย ผมเองก็ในฐานะที่เป็นทุกครูอยู่ด้วยนะครับศิษย์เก่าก็รวมเป็น หมื่นหมื่นคนนะครับต่างๆเหล่านี้ศิษย์เก่าก็ยังไม่ทราบว่าทางโรงเรียนเนี่ยจะมีโอกาสในการที่จะสอนกีตาบหลังมักริบหรือเวลาอื่นนั้นยังไม่แน่นอนผ่านทางทีวีดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นผลดีมากสำหรับสังคมเรามุสลิมที่มี ทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับช่องช่องทางหนึ่ง ซึ่งเป็นทีวีที่แม้ว่าจะไม่ได้ชื่อว่าเป็นทีวีมุสลิมแต่ก็ ประธานกรรมการบริหารช่องทีวีของเรานะครับมอบความเป็นอิสระในการทำรายการเกี่ยวกับเรื่องมุสลิมให้กับเราคณะกรรมการผู้บริหารซึ่งเป็นบอร์ดชะรีอะห์ที่อยู่ดูแลเรื่องนี้ต่อไป ดังนั้นขอเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อเรามีโอกาสแล้ว เพื่อนๆน้องๆนะครับพี่น้องชาวบ้านทั่วไป นะครับรอรับชมรับฟัง รายการเกี่ยวกับเรื่องศาสนาหรือสอนหนังสือสดผ่านทางผ่านทางทีวี Unity Channel สำหรับวันนี้ ทางผมและคณะกรรมการบริหารช่องทีวี Unity Channel ขอขอบคุณทุกท่านที่ ให้โอกาสทางเรา ได้มีโอกาสรับใช้นะพี่น้อง ในเกี่ยวกับเรื่องศาสนาอิสลามต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์